เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun Channel นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Heroes of Newerth นะครับ หรือว่าเกมฮอนของเรานั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิค มาอยู่ในช่วงของเทคนิคฮอนนะครับ จะมาสอนเทคนิคเทคนิคหนึ่งชื่อว่าเทคนิค DP นะครับ เทคนิค DP นั่นเอง เทคนิค DP ย่อมาจากอ่าสิ่งที่เรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่า นี่ครับ Direct pathing นะครับผมเป็นเทคนิคที่ทุกคนควรจะต้องรู้ไว้นะครับ ถ้าเล่นฮอนนะครับ <coughs> โอเค เรามาลุยกันเลยครับว่าเทคนิค DP หรือว่าอะไรเนี่ยมันดียังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตง่ายๆก่อนที่ทุกคนน่าจะเคยเจอเคยเจอนะครับ โอเค เราจะไปลุยกันเลย ซึ่งเทคนิคนี้แนะนำว่าต้องเป็นต้องเป็นทุกคนเล่นทุกคนต้องเป็นผมแนะนำเลย มันจำเป็นจริงๆที่ต้องเป็นนะครับผมจะสาธิตให้ดู กรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่หนึ่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้ สมมุติเราจะตีฮีโร่ฝั่งตรงข้าม ผมจะเสกมาสักตัวหนึ่งผมจะบอกให้ว่าเทคนิค DP มันจำเป็นจริงๆสำหรับหลายๆคนนะ อย่าคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับ มันจำเป็นจริงๆ ลองไปฝึกใช้กันดูนะครับ โอเคผมจะเสกอารูน่ามาอีกคนนึงนะครับ นี่ผมก็จะผมผมไม่เต็ม ทุกคนเคยเจอนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเจอ สมมติว่าเขาอยู่ฝั่งนี้ แต่เราอยากจะตีเขา เราคลิกไปตีเขาเนี่ย เห็นไหมครับว่าตัวเราจะเดินอ้อม เห็นไหมครับ เดินอ้อมไปเพื่อที่จะไปตีเขานะครับ นี่เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับว่ามันทำให้เสียเวลาในการอ้อม หรือถ้าเราอยากจะตีเขาตรงนี้ เราต้องเดินมาตรงนี้คลิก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 มาตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยกดคลิกขวาเนี่ย มันจะเดินอ้อม เห็นไหมครับ มันจะเดินอ้อม มันลำบากมาก เทคนิค DP ของผมก็คือเนี่ยครับผมจะสาธิตช้าๆก็คือ เนี่ยครับ เราเลื่อนมาที่การตั้งค่า มาที่การควบคุมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อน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 ลงมา นี่จะมีคำว่า อ่า นี่ Direct pathing นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ให้เรากดตั้งค่าไว้เราถนัดตัวไหน ส่วนผมถนัดตัว F นะครับ นี่ตัวผมตัว F ทุกคนอาจจะถนัดไม่เกินอาจจะถนัดอาจจะถนัดเลขหนึ่งเลขสองอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมตั้งไว้ที่ตัว F นะครับ ดียังไง DP ก็คือสมมุติว่า ในกรณีที่เราจะตีเขาแล้วเขาหลบมุมแบบนี้ เราตีเขาเนี่ยมันต้องเดินอ้อม ถ้าเรากด DP ผมตั้งไว้ตัว F ผมจะกดตัว F ปั๊บ ผมคลิกขวาใส่ตัวเขา ตัวผมจะเดินไปที่ตรงนั้นเลยนะครับ นี่เดินไปติดตรงนี้เลยแล้วก็ตีเขา เห็นไหมครับ มันจะไม่เดินอ้อม แค่คุณกด F ค้างแล้วกดคลิกขวาไปเลย แล้วก็ปล่อยเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าตัวผมจะไม่อ้อม ซึ่งถ้าผมไม่กด DP ผมจะสาธิตตอนที่ผมไม่กด DP เนาะ ถ้าผมไม่กด DP ผมคลิกขวาที่ตัวเขาติ๊ก เห็นไหมครับว่าตัวผมจะเดินอ้อมไป ทำให้ลำบากในการจะตีเขานะครับ ซึ่งถ้าผมกด DP ผมก็จะสามารถตีเขาได้โดยที่ผมไม่ต้องเดินอ้อมนะครับ นี่กด DP ปั๊บ กด F ค้างใช่ไหมครับ กด F ค้างปั๊บ กดอ่าคลิกขวาหรือคลิกซ้ายแล้วก็ A เอ้กด A แล้วก็คลิกซ้ายก็ได้หรือจะคลิกขวาก็ได้ครับ ผมจะไปตั้งที่ตัว F แล้วแต่คนถนัดตัวบางคนอาจเป็นตัว G ตัว Shift ตัวอะไรก็แล้วแต่ ผมตั้งที่ตัว F นะครับ กด F ค้างแล้วก็คลิกขวาทีเดียว ตัวผมจะเดินไปอัตโนมัตินะครับ นี่เลย แล้วก็ตีเขาเห็นไหมครับ ว่ามันไม่ต้องเดินอ้อม ซึ่งมันสะดวกสบายในการลัดคลิปหรือว่าสะดวกสบายในการอ่าจะตีเขาจะทำ combo กับเขามากเลยนะครับ โอเค ถ้าเรากดคลิกขวาทีเดียว มันก็เดินอ้อมครับเสียเวลา ถ้าเรากด DP เนี่ยครับ มันจะเดินทำให้เราเดินไปเลยว่าเราไม่เราเดินไปแล้วก็ตีเขาเห็นไหมครับ ซึ่งสมมุติว่าเราอยากจะมายืนตรงนี้ใช่ไหมครับ อีกกรณีหนึ่งคือเราอยากจะมายืนตรงนี้ เราต้องคลิกตรงนี้ครับทำให้มันมันลำบากในการคลิก ผมมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเรากด DP แล้วคลิกมาอย่างนี้นะครับ นี่คลิกขวาใส่พื้นเลย ตัวเราจะไม่เดินอ้อมนะครับ สมมติว่าผมคลิกขวาอย่างเดียวแต่ไม่กด DP นะครับ อันนี้ผมจะคลิกขวาอย่างเดียวนะนะครับ ตัวเราจะเดินอ้อมไป จะไม่มายืนตรงนี้นะครับ จะเดินอ้อม ถ้าผมกด DP มันจะมายืนตรงนี้เลยครับ นี่คือการกด DP นะครับ ตามนั้น มันดียังไง มันมีผลดียังไง สมมุติว่าผมจะเสกอ่าเบฮิมอสออกมาหนึ่งตัวนะครับ เพื่อน่าจะเข้าใจเห็นง่ายๆ ทุกคนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ ผมจะเสกเบฮิมอสออกมาหนึ่งตัว เป็นฝั่งของเรานะครับ นี่ สมมุติว่าเบฮิมอสนั้นตัน สมมติเบฮิมอสเป็นฝั่งของศัตรู เบฮิมอสตันปั๊บปิดทาง เราอยากจะเดินอ้อมไป เราอยากจะไปตรงเนี้ย แต่เราต้องเดินอ้อมเห็นไหมครับว่าเนี่ยเราใช้เวลาในการเดินอ้อมนานมาก กว่าจะเดินไปหมดนะครับ โอเค เนี่ยครับ สมมติว่าเราจะเดินอ้อมเขาเนี่ย สมมติว่าเราจะฆ่าเขาปั๊บ เราจะหนี เออ เราโดนเบฮิมอสไล่ฆ่ามา เราจะหนีปั๊บ เราคลิกๆเนี่ย เราเดินอ้อมไปตรงนี้ ฝั่งศัตรูก็ดักตรงนี้เนี่ยครับ เราเดินอ้อมไปใช้เวลานานมาก เนี่ยครับ นานสุด แต่อันนี้หายไปแล้วครับ ซึ่งระยะเวลามันไม่คุ้มกันนะครับ จะบอกว่ามันไม่คุ้มกันก็คือ เราเดินอ้อมไปใช้เวลาสิบวิ แต่ว่าผมมีวิธีก็คือ เราไม่จำเป็นต้องไปกดอะไรมากครับ นี่ เรากด DP อย่างเดียวพอ ก็คือสมมติเบฮิมอสปิดทางใช่ไหมครับ ปึ๊บ ปึ้ง แล้วกด DP ไว้เลยครับ นี่ ไม่ต้องไปกดย้ำๆตรงนี้นะครับ กด DP อย่างนี้เลย เนี่ยครับ มันจะเดินชนกำแพงนะครับ มันจะไม่เดินอ้อม เห็นไหมครับว่าข้อดีมันคือแบบนี้ ตามนั้นเลยนะครับผม ดีมาก ให้ทุกคนอยากไปทำจริงๆนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่ดีสุดๆเลย DP เนี่ยอยากให้ไปฝึกกันนะครับผม อย่างสมมติ อ่า คาลามิตี้ คาลามิตี้นะครับผม โอเค คาลามิตี้เสกออกมาปุ๊บ เนี่ยครับ ถ้าผมใช้คาลามิตี้ปั๊บ สมมติว่าคาลามิตี้ ulti ผมอ่ะ ทุกคนต้องเคยเจอแหละ คาลามิตี้ ulti ปั๊บ แล้วเราคลิก เดี๋ยวผมจะสาธิตดูเนาะ คาลามิตี้ ulti ปั๊บ อยู่เฉยก่อน โอเค คาลามิตี้ ulti บึ๊บ แล้วอยากจะออกไปครับ เนี่ย มันจะกลับมาที่เดิมเห็นไหมครับ เนี่ยทำให้เราไม่สามารถหนีไปได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะคลิกขวา อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ <laughs> ไอ้ยาเลยครับผม โอเค ตามนั้นนะครับ สรุป DP ก็จะดีประมาณนี้นะครับผม ข้อดีของมัน ซึ่งอยากให้ทุกคนลองดูนะครับ ดีจริง ดีจริง ดีมาก ดีเกินไปนะครับผม เนี่ย สมมติคารามิตี้จะ ulti ผม โอเค คารามิตี้ตีปั๊บ ถ้าผมจะหนีเขาเนี่ย ผมเดินมาตรงนี้ปั๊บ อย่างเงี้ยครับ สมมติว่าบางทีมันจะเดินเข้าไปตรงกลางเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดโดนคารามิตี้ล็อกอ่ะ ผมจะกด DP เลย แนะนำว่าให้กด DP เลยครับ แล้วกด DP ปั๊บ อย่างเงี้ยครับ แล้วกด DP เลยนะครับ มันจะเดินมาชนกำแพงตรงนี้นะครับ มันจะไม่ไปไหน เห็นไหมครับ ว่ามันจะชน เห็นไหมครับ ถ้าเรากดไปคลิกขวาอย่างเดียว มันก็จะทำให้เราเดิน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดินไปแบบ ไม่รู้ทิศทางนะครับ สมมติว่าเนี่ย
Take me to the action.
เราเราจะลงเนินจากตรงนี้ เราจะมาเราจะมาตรงนี้เราคลิกเราจะเราอยากจะชนตรงนี้แต่ว่าเราคลิกขวามันต้องเดินมาตรงนี้นะครับ
Battle.
เห็นไหมมันทำให้เดินแบบนี้ครับแต่เรากด DP ปั๊บมันจะเดินชนกำแพงนะครับ
Let's do this.
ซึ่งข้อดีมันก็ประมาณนั้นแหละ ชิดกำแพงแล้วตีเขาง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งดีมากอยากให้ลองไปฝึกฝนกันนะครับ DP ย้ำอีกทีว่า DP นะครับผม
Help me take back this land.
โอเคไปฝึกกันนะครับ นี่ DP ก็คืออ่าเขาเรียกว่านี่ Direct pathing นะครับผมไปกดใช้กันผมตั้งเป็นตัว F นะครับ นี่อีกทีนึงถ้าเราจะตีเขาเห็นไหมครับเดินอ้อมอ้อมเสียเวลาไม่ได้ค่าแน่นอนกด
Suffer the consequences. I will protect this land.
DP ปั๊บคลิกขวาที เดียว
It's time for you to go.
นี่ครับตีติดกำแพงตามนั้นนะครับ
Let's do this.
แล้วตัวตีใกล้ล่ะ มันจะส่งผลอะไรไหมสำหรับตัวตีใกล้ ส่งผลมากครับตัวตีใกล้โอเค ผมจะเสกตัวตีใกล้มาสาธิตให้ดูนะครับ สักหนึ่งตัว เอาเป็นอ่าเลวานอร์โอเคครับเลวานอร์นะครับผมโอเคผมจะเสกเลวานอร์ฝั่งเราออกมาหนึ่งตัว ทำไมมันถึงมีประโยชน์กับตัวตีใกล้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลย สมมติเราเคยเจอไหมครับเนี่ยอย่าง creep ตัวเนี้ยเหลือเลือดนิดเดียวใช่ไหมครับผมอยากจะตีมันเหลือเกิน แต่ผมคลิกปั๊บเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวผมจะสาธิตนี่ก็คือผมอยากจะตีมัน แต่ผมต้องเดินอ้อมมันนะครับ เคยเจอไหมครับ เดี๋ยวรอคลิปอีกชุดหนึ่งนะครับ จะได้เข้าใจง่าย ทุกคนต้องเคยเจอแหละถ้าเล่นตัวตีใกล้หรือว่า carry อย่างนี้นะครับ นี่สมมติผมอยากจะฆ่า creep ตัวนี้ครับเนี่ยอยากฆ่า creep ตัวนี้ ผมจะต้องเดินอ้อม creep เห็นไหมครับ เนี่ยเดินอ้อมมาเพื่อจะมาตีครับ ซึ่งอีกนิดเดียวเนี่ยสมมติเหลือเลือดนิดเดียว ผมจะไปตีเขาเหลือเลือดนิดเดียวอุ้ยทีเดียว อย่างเงี้ยต้องมาเดินอ้อมแล้วบางทีมันพลาดนะครับ มัน last shot พลาดทำให้เราไม่ได้ creep ตัวนั้นนะครับนี่ อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรากด DP นะครับ มันจะทำให้เราเดินผ่าน creep ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู เราจะไม่เดินอ้อม creep อย่างปกตินี่ อันนี้เราเดินอ้อมใช่ไหมครับ ถ้าเรากด DP ปั๊บ เราจะเดินชน creep เห็นไหมแต่สาธิตดูนะครับ ตรงนี้ นี่ ผมจะตี creep ตัวนี้ ผมต้องเดินอ้อม เพื่อจะไปตี creep ด้านหลัง ปึ้ง แล้วทำให้เราลัด creep พลาด ถ้าเรากด DP เนี่ยเรากด DP ตรงนี้ปั๊บ มันจะเดินแบบเนี่ยติด creep นิดนึง แต่ว่าเราจะลัด creep ได้ง่าย สมมติจะตีตัวนี้นะครับ นี่ ผมต้องเดินอ้อมหลัง creep แต่ถ้ากด DP นี่ครับ ผมตีทะลุ creep ได้เลย มันจะทำให้เราตีแบบช่องว่างตรงที่เหลือของ creep อะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ จะตีหลัง creep ถ้าเกิดผมตีตรงนี้ปั๊บ มันจะเดินมาด้านข้าง แต่ถ้าผมกด DP เนี่ย มันจะทำให้ผมตีช่องว่างระหว่าง creep เนี่ยครับ เห็นไหมโอเค ถ้าผมอยู่ตรงนี้ปั๊บ ผมกด DP ผมต้องเดินอ้อม แต่ถ้าเกิดผมอยู่แบบเนี้ย เนี่ย ผมจะตีตัวนี้ ผมจะตีตัวนู้นผมต้องเดินอ้อม creep เห็นไหมครับ เดินอ้อมไปตี หรือไม่ก็ตัวนี้ผมต้องเดินอ้อมมาหลังนี่ แต่ถ้าผมผมกด DP เห็นไหมครับ มันจะตีทะลุผ่าน creep เลย ทำให้เราลัด creep ง่ายขึ้นนะครับ ตามนั้นเนาะ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ คนไปฝึกนะครับ DP ย้ำอีกทีว่า DP นะครับ ก็คือ Direct pathing ตรงนี้นะครับผม ผมตั้งเป็นตัว F ส่วนใครจะตั้งเป็นตัวอะไรก็เลือกเอาเลยนะครับ อยากให้ไปฝึกจริง มันเป็นประโยชน์จริง ๆ เป็นประโยชน์มากๆนะครับ DP ตรงนี้ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การที่ เราจะใช้พาหนะส่งของนะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าการควบคุมเลื่อนลงมานะครับ แนะนำว่าเนี่ยครับจะมีคำว่าใช้พาหนะส่งของ ผมตั้งเป็นตัว F นะครับ ดียังไง สมมติเราซื้อของ ปกติเราจะต้องให้นกมาส่ง เราก็ต้องให้กดตัวนี้ใช่ไหมครับ เพื่อจะให้นกมาส่งนะครับ
What is it you want from me?
อย่างนี้ ผมจะต้องให้นกมาส่ง กดตัวนี้ปั๊บนกถึงมาส่ง กดตัวนี้ปั๊บนกถึงกลับไป ถ้าเรากดตั้งค่าไว้ไปที่ตัว
I'm not scared.
เอฟ สี่ นะครับ เรากดแล้วแต่คนถนัด ผมตั้งไว้ที่ เอฟ สี่ ผมกด เอฟ สี่ ปุ๊บ นกก็มาส่งวอร์ด กดอีกที นกก็คืนวอร์ด มันจะไวกว่านะครับ รีบออกของปุ๊บปุ๊บ ส่งวอร์ดปุ๊บ เห็นไหม ไม่ต้องมากดนก มันวุ่นวาย ผมตั้งค่าไว้ที่ เอฟ สี่ นะครับ นี่เลยการตั้งค่าใช้พาหนะส่งของนะครับ ตามนั้นเลย ย้ำอีกทีว่า DP ดีมาก นี่เลยครับ อ่า Direct pathing นะครับ ตัวนี้เลย นี่เลย เข้ามาที่การตั้งค่า แล้วก็การควบคุม เลื่อนลงมา ฝึกไว้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็อ่า Smackdown เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาเป็นตัวไหน อ่า Smackdown ปกติจะอยู่ที่ตัว N นะครับ แต่เราตั้งค่า ผมตั้งค่ามาให้เป็นที่ เอฟ สอง นะครับ นี่ T A U ทอนนะครับผม เลื่อนลงมา เข้ามาที่เดิม การควบคุม แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ปึ๊บ นี่ครับผม กด เอฟ สอง ถ้าเกิดอยากจะนอนก็กด Smackdown สองครั้ง ก็คือ เอฟ สอง สองครั้งนะครับ ก็จะเป็นการหลับแบบนี้นั่นเอง
Prepared to do battle.
ตามนั้นนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนแล้วล่ะ
Don't be
น่าจะเป็นประโยชน์แหละจริงๆ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน เพื่อที่ทุกคนจะได้เอาไปเป็นประโยชน์ บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะ นี่ครับ อย่างเช่นว่าผมออกอ่าดาบไฟมา ดาบสามสีมา ผมอยากจะแยกของ ผมจะทำยังไง ผมมาอยู่ในบ่อน้ำก่อนนะครับ ผมจะต้องมาอยู่ในบ่อน้ำก่อน เอาดาบสามสีเก็บไว้ในคลังโดยการกด control อยู่ตรงนิ้วก้อยของเรานะครับ กด control ปุ๊บ เอาแล้วคลิกขวาเก็บไว้ในคลังก่อน ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ กด control ที่อยู่ตรงนิ้วก้อย C T R L นะครับ ตรงตรงข้างล่าง shift ด้านอยู่นิ้วก้อยด้านซ้ายมือของเรานะครับ กดไปเลย อยู่ริมสุดอ่ะ นั่นแหละ กดไป แล้วก็เราเราพอมาถึงดาบไฟใช่ไหมครับ ให้เรากดคลิกซ้าย กด control ค้างนะครับ แล้วกดคลิกซ้าย นี่ครับ ดาบจะแยกออกมานะครับ control ค้าง คลิกซ้าย นี่ครับ แล้วก็คลิกขวากลับมา ก็จะเป็นดาบไฟอย่างเดียว เอามารวมกันก็เป็นดาบแสงสองอัน รวมกันเป็นดาบแสงสามอันนะครับ ก็คือคลิกขวา control ค้าง คลิกขวาไว้ในบ้าน แล้วก็ control ค้าง คลิกซ้ายในบ้าน เพื่อจะแยกของนะครับ ตามนั้นเลย ก็จะได้การแยกของที่บางคนอาจจะเป็นความรู้เนาะ นี่ก็คือการแยกของบางคนที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดีมาก
To do battle.
แล้วก็วิธีการขายของ ขายของนอกบ้านก็ไม่ยากครับ ก็แค่ control แล้วก็ shift แล้วก็คลิกขวา แค่นั้นเองครับ control shift คลิกขวา จบ ง่ายนิดเดียวครับ ไม่ยากเลย control shift คลิกขวาสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เห็นถามกันมาเยอะมาก control shift คลิกขวา shift ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ อยู่บนเหนือ control นั่นแหละครับ control shift แล้วก็คลิกขวาขายของนะครับ ตามนั้นเลย
This land.
นี่นี่เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้จะมีรูปถุงมือขึ้น ถ้าเกิดเราขายตอนที่ถุงมือยังอยู่นะครับ จะสามารถทำให้เราได้เงินเต็มจำนวนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ขายตอนที่ถุงมือหมดไปแล้ว จะทำให้ได้เงินครึ่งจำนวนนะครับ ประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ ตามนั้นเลย ส่วนตอนนี้ผมขายไปได้กลับมา สองหมื่นหกพัน นะครับ ถ้าเลยไป สิบห้า วิ ก็จะทำให้ผมไม่สามารถ ผมจะได้แค่ สามพัน นะครับคอยดูคอยดูนะครับ รออีกนิดนึง เพิ่มเวลาก่อน อ่ะ บวกอีกห้า ห้า โอเค ถุงมือหายไปแล้วนะครับ ผมจะขายปุ๊บ เห็นไหมครับ ได้มาแค่ สามพัน นะครับ ตัดนั้นเลยแค่ สิบห้า วินะครับ ไอ้ถุงมือตรงนี้ ภายใน สิบห้า วินี่รีบ รีบ รีบขายของให้หมดนะครับผม ตามนั้น ถ้าเกิดเราจะไม่เอานะ โอเค แล้วก็อะไรอีกอะ ที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคน อ๋อ ไหนๆก็เล่นอารูน่าแล้วนะครับ ผมจะสาธิตเทคนิคในตำนานให้ดูแล้วกัน เทคนิคในตำนานของอารูน่าก็คือสมมุติว่าเราจะกลับบ้าน อ่า post haste อันนี้เสริมเสริมเสริมถือว่าเสริม post haste นะครับ นี่ผมจะกลับมา refresh ธรรมดาก่อน สมมุติเราใช้ขวดจนหมด โอเค เพื่อนเราใช้ขวดจนหมดเลย เราก็ไปเก็บขวดกับเพื่อนมา เพื่อนมีขวดกี่คนเราไปเก็บมานะครับ อัพ skill นี้ไว้ที่เวลสามนะครับ นี่เลย อัพ skill นี้ไว้ที่เวลสามปั๊บ กดใช้หนึ่งที วิ่ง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  พอถึงตัว D ปั๊บกดกลับมาแล้วก็ warp กลับบ้านนะครับ กลับมา warp กลับบ้านเสร็จปั๊บ ซื้อของให้พร้อม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พก warp พกเลือดพกอะไรกด E กลับมาปุ๊บ ขวดเต็มนะครับ ของกลับมาได้เหมือนเดิม อ่า เทคนิคใหม่ ดูช้าๆอีกทีนะครับ ไม่ใช่ใหม่หรอกเก่าแล้ว โอเคครับ กดไปปุ๊บ ปึ๊บ นะครับผม กด E กลับไป warp ปุ๊บปุ๊บ ตามนั้นนะครับ แล้วก็ไปเติมขวดให้พร้อม ซื้อขวดให้พร้อม โอเค กลับมา E ปุ๊บ นะครับผม ตามนั้นเลย มันก็จะมีขวดมาเต็มนะครับ นี่คือเทคนิคนะ อัพ อ่า skill นี้ไว้ที่เวลสามนะครับ ดูอีกที ช้าๆอีกที กดวิ่งไปปุ๊บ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  พอเลยตัว D ไปนะครับ กดกลับมาปุ๊บ warp ปุ๊บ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  เติมขวด ซื้อวอร์ดปุ๊บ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  กด E กลับมา นะครับผม ขวดก็จะเต็มตามนั้นนะครับ โอเค น่าจะจบลงแล้วละครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถติชมคอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้เป็นเทคนิคอะไร อยากเจอตัวไหน พี่ครับช่วยสอนเทคนิคนี้หน่อย พี่ครับ มีเทคนิคอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ติชมบอกได้นะครับ แล้วเราไปเจอกันในเทคนิคฮอนนะครับ โอเค โชคดี thank you for watching นะครับ bye bye see you cigarette โชคดีครับ ไปแล้ว